เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Frosplay นะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเล่นเกม ซี เอส โก ที่มันคล้ายๆ ซี เอส โก เนี่ยแต่เป็นแบบอีกแบบหนึ่ง อ่ะ แต่ว่า เป้าหมายของผมนี้ไม่ใช่เพื่อมาเล่นเกมให้คนดู ก็เล่นไปด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็จะเอ่อพูดเรื่องได้ว่าผมจะกลับมาทำ YouTube แล้วก็ใครที่เป็นผู้เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอา แชร์ลง Facebook ไปเลยนะครับ โอเคมา เริ่มกัน ไอ้ตรงแถบด้านบนที่มันจะเป็นศูนย์ทับศูนย์นะนั่นก็คือ user ของผมนะครับ ถ้าผมตายหรือผม kill ศัตรูได้มันก็จะเพิ่มนะครับ เนี่ยคอยดู อ่า kill ที่หนึ่งมันจะเคลื่อนฝั่งซ้าย ตรงแถบด้านบน อ่าสอง kill ผ่านไปนะครับ ถ้าใครไม่เห็นเดี๋ยวผมจะซูมให้ในคลิปเอานะแล้วกันนะครับ โอเค เป้าหมายของเราในคลิปนี้ก็คือการมาพูดบอกว่าผมจะกลับมาทำ YouTube ผมไปดูมาเกี่ยวกับศึกษาเกมนี้อยู่ว่าถ้าฆ่าศัตรูด้วยมีด มันจะได้ห้าไม่เห็นได้เลย โอเคห้า kill kill เองโดยเฉพาะ นี่เถอะ มา เก็บปืน เก็บปืน โอ้โหไม่มีปืน ถ้าใครอยากให้ผมถ่ายเกมนี้ก็อย่าลืมบอกกันได้นะครับ ช่วยกรุณาติดตามกันด้วยนะครับ ใครเป็นสายเบสก็ ห้ามพลาดเลยครับ ถูกใจแน่นอน โอ้โห ดู ดู ไหน กี่นาทีแล้ว ก็โปรแกรมจะหยุดอัดเหมือน โอ้ย โอเค ห้ามตายเกินห้าครั้งนะต้องฆ่าให้ครบยี่สิบ kill ในเป้าหมายคลิปนี้ แล้วก็จะเป็นการมาพูดด้วยว่า ผมจะกลับมาทำ YouTube อีกโดยการที่ผมจะพยายาม เออหาเงินไปให้พ่อแม่ได้มากที่สุด หรือไม่ก็ถ่ายเพื่อความที่ผมอยาก โอ้ my god สองครั้งละ ไม่ประมาทแล้วไม่ประมาท ผมจะไม่ประมาท โอเค งั้นก็ชมผมชมดูผมเล่นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ music ให้ไปก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้เสีย music ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมหวาดลืมได้ อ่ะซองมา เรียบร้อย แตกไปหนึ่ง kill ตายสอง kill แตกหนึ่ง ย่อ ไม่มี ไม่มี ไม่มีอยู่ มันยังไม่มี เขารู้สึกได้ ผมก็สัมผัสได้ว่าเลยว่า ปั๊บปั๊บ อาจจะต้องสิบห้าเออยี่สิบ kill ไหวอยู่แหละ โอ้ เหลือแค่โอกาสสองครั้ง ถ้าครบห้าครั้งเมื่อไหร่ ผมจะหยุดเล่นทันที แล้วผมก็จะปิดคลิป ตอนนี้สิบสี่ kill ใกล้ละ ซองเหรอลูกซองเหรอ โอเคมา เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมาเล่น Barrett ให้ดูกันก็ได้นะใครจะไปรู้ ห้ามตายเกินห้าครั้งแล้วค่ายครบยี่สิบ kill แล้วก็จะปิดคลิปแบบดื้อๆตัดจบแบบละครไทย โอเค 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 reload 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 เหรอ reload เหรอ นี่เข้ามาใกล้เองนะ โอเค คิวสุดท้ายแล้วก็จะปิดคลิป เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ โอ้เมื่อกี้ลิ้นพันโอเรียบร้อย ครบสี่ครบยี่สิบคิวแล้วตายไม่เกินห้าครั้งสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย จบคลิปแล้ว